อ่า ว้าว ว้าวว้าวว้าว นี่มาบ้านบอล
บ้านลมเล่นไหมเล่นไหนดีอะ เนี่ยไวกิ้งมันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย
มีหลายอย่างลูก
สิบกะลัด สิบกะลัดมาแล้ว
<laughs> เอาอะไรลูก ไปไปไป
มีสอง
ตัวน้อยอาหาร เล่นอะไรลูก อะไรลูกเล่นอะไร อ๋อโอเคโอเค
ฟินิกไม่อยู่บ้านแม่
เขาสองคนได้เปล่า
แม่ถ่ายคลิปแม่ก็ถ่ายแม่ก็
ฮะ อะไรนะ
แม่เข้าด้วยจะได้ไปถ่ายคลิป
อ๋อเหรอถ่ายได้ เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปไง
ถ่ายรูป เข้าไปเลยเฉย
เขาเขาไม่ให้ถ่ายรูป
แม่ด้วย
อ้าวเดี๋ยวแม่รอถ่ายอยู่ปากทาง
หนูขอดูก่อน
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
เข้ากับ
ถูกใจตรงไหนตบมือให้พี่เขานะคะแล้วเดี๋ยวเด็กๆสังเกตดูนะ
นี่นี่เล่นรถครับ อืม แป๊บหนึ่ง สบายใจ เป็นน้องเล่นอะไรผาดโผนหน่อยหน่อยเป็นพี่เล่นอะไรเหยาะแยะนิดนึงวะ มันทำไมลูก โยไม่เล่นละลูก อ๋อ อยู่นั่งดีๆมีเพื่อนร่วมทางด้วย เออ โยแชะเยอะ แชะ โยจับไว้ลูก แล้วโยขึ้นมาทำไมล่ะลูกโอ้ โอ้ยไม่ต้องหมุนขนาดนั้นโอ้ทำทำ วายโย เอาเลยเลยโว้ โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค
ไก่ชิวกี้กินอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งจะออก
ให้ด้วยกันอยู่ ไปดิลูก มันกลัวตลอด ดูทำดูทำ ตอนนั้นมันโดนกระต่ายวิ่ง
ชอบหนู แต่ไม่ได้ นี่เย้
โอ้ยตัวก็ไปเลย โยไปทางนู้นเถอะเยอะดีไป โย โยไปที่กันน้ำมิวนู้น โย
มันทำอย่างนี้หนูไม่ชอบอ่ะ
อย่าร้องไปดูทางนู้นข้างใน
อ๋อห้ามเสีย เฮ้ยหนู
ก็เดินไปสิ
เนี่ยหนูไม่
ต่อไปไม่ต้องอ้อนอะไรเลยนะ
ก็หนูจะได้แค่ตรงเนี้ยแม่ก็ให้หนูไปตรงนู้นตลอดเลย
หยุด โอ้โห โอ้น้องโยจับเลยลูกเออ เออ ทำไรโย โยทำไรลูก โยไปดูนู่น โอ้โหตัวนี้มันมันจะออกมาหาน้องโยแล้ว เออเว้ยเว้ยเว้ย ยูทำอะไร
ไม่ต้องแบบว่าป้อนไอตัวนี้กันนะ
นี่นี่ตัวนี้อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ไอตัวนี้ไม่มีขนนะ
ว้ายตัวนี้ไม่มีขนนะ
เฮ้ยมันแย่งอ่ะ
โอ้ยมันแย่งแล้วโดนแย่งเลยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยกระโดดเลยขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยแม่มันกัด
จะเอ๊ะ
มันกัดกัน
จะเอ๊ะอะไรกัดกันลูก
น้องเหมียวมันกัดกันนะ
เออมันแย่งหนูดิ
ตบมือเลยค่ะ
มันแย่งมันแย่ง
แล้วจะโชว์สุดท้ายแล้วลูก